ถ้า ผลของการไม่เปลี่ยนกองกองก็จะทำให้น้ำมันไฮดรอลิกนั้นมันมีเศษซึ่งจริงๆแล้วมันมีเศษเป็นปกติเพราะว่ามันเกิดจากการเสียดสีของเหล็กและเหล็ก เพราะมันส่วนใหญ่ในอุปกรณ์อย่างเช่นบล็อกนิ้วเพจหรือจะเป็นแกน spool เองมันก็คือเสื้อเหล็กและแกนเหล็กเสียดสีกันผ่านมีฟิล์มน้ำมันเมื่อน้ำมันเสื่อมคุณภาพนะครับเหล็กเสียดสีกับเหล็กโดยตรงจะทำให้เกิดเศษเหล็กเป็นผงออกมานะครับถ้ากรองมันกรองอยู่ก็ดีนะครับแต่ถ้ากรองกับถังนะครับมันตันแล้วเราไม่เปลี่ยนเราปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งซึ่งตันแน่ๆมันจะมีบายพาสครับลักษณะของบายพาสก็คือป้องกันกรองระเบิดก็คือไม่ต้องผ่านกรองก็ได้บายพาสปุ๊บก็คือเข้าไปเลยไม่ผ่านกรองเศษที่ว่านี้ไม่ได้ถูกกรองมันก็จะไปอยู่ในถังไฮดรอลิกเมื่ออยู่ในถังแถบดูดจะมีกรองสกรีนซึ่งความละเอียดของไอ้กรองสกรีนนั้นมันเป็นตาข่ายเนาะมันไม่ได้เป็นเนื้อกระดาษมันเป็นตาข่ายทองเหลืองมันจะมีความกว้างไอ้ผงเหล็กที่ว่านี้มันจะข้ามไปได้เมื่อข้ามไปได้แล้วแถบดูดมันก็จะดูดวนเข้าไปในปั๊มครับปั๊มก็นิ้วสึกหรอเพจเป็นรอยสะสมไปเรื่อยๆเกิดจากคุณภาพน้ำมันเสื่อมและกรองไม่เปลี่ยนนะครับสองอย่างนี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้ผลิตเขาถึงกำหนดมาว่าให้เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกทุก สองพัน ถึงหรือ สามพัน ชั่วโมงหรือประมาณปีถึงสองปีนี่แหละควรจะเปลี่ยนเพราะว่าเห็นมันใสๆอยู่เนี่ยมันความใสไม่ได้บ่งบอกคุณสมบัติในการหล่อลื่นคุณสมบัติในการป้องกันการสึกหรอเลยน้ำมันที่ผ่านการใช้งานผ่านความร้อนมันจะเสื่อมคุณภาพแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้พี่ๆเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตามอายุของผู้ผลิตมันก็จะทำให้ลดการสึกหรอได้เยอะก็นี่น่าจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ปั๊มไฮดรอลิกหรือว่า control valve สึกหรอแล้วก็พังก็เกิดจากเศษเหล็กที่เกิดจากตัวมันเองนั่นแหละที่มันไม่ได้ถูกกรองจากน้ำมันมันเสื่อม